ส่วนเรื่องของราคาน้ำมันนะ ราคาน้ำมัน เมื่อวานนี้เป็นการลดราคา ซึ่งยังไม่ใช่ แนวทางที่กระทรวงพลังงานนำเสนอ
อืม
นะเพราะว่าเมื่อวานนี้ครม.เนี่ยยังไม่เห็นชอบ
ค่ะ
กระทรวงพลังงานเนี่ยไปจัดทำแนวทางการช่วยเหลือกลุ่มผู้ใช้เบนซิน นะ จะมีการขยายกลุ่มนะช่วยเหลือวินมอเตอร์ไซค์ลดภาระค่าใช้จ่ายนะแล้วก็ขยายจากวินมอเตอร์ไซค์ไปผู้มีรายได้น้อยแล้วก็ผู้ประกอบการขนาดเล็กอื่นๆนะเพราะฉะนั้น จะต้องมีการไปดำเนินการขยายเพิ่มเติมด้วย ซึ่งนายกเนี่ยต้องการเห็นการลดเบนซินในภาพรวมทุกระบบ
อืม
ซึ่งก็ตรงกับแนวทางที่กระทรวงพลังงานเนี่ย นำเสนอนะเมื่อวานนี้คุณพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาค ก็เปิดเผยฮะ เดี๋ยวไปฟังเพิ่มเติมจากรัฐมนตรีพลังงาน
เขาเสนอสองมาตรการ มาตรการที่หนึ่งก็คือเป็นมาตรการเดิมที่เคยใช้ก็คือ หาแนวทางที่จะช่วยเหลือกลุ่มวินมอเตอร์ไซค์ นะครับไปช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ วิธีที่สองที่เขาเสนอมาก็คือ เอ่อ ขยายจากกลุ่มวินมอเตอร์ไซค์เพิ่มไปถึงกลุ่มผู้มีมีรายได้น้อย แล้วก็กลุ่มผู้ประกอบการอย่างอื่นด้วยนะครับเป็นแนวทางที่สามคือลดราคาน้ำมันเบนซินในภาพรวมแบบดีเซล นะครับผมก็นำเสนอคณะรัฐมนตรีว่าผมเห็น ว่าแนวทางสองแนวทางแรกผมเองผมไม่เห็นด้วยผมอยากได้แนวทางที่สามก็ต้องขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีก็เห็นด้วยกับผมนะครับว่าให้เอาแนวทางที่สามคือลดน้ำมันเบนซินในภาพรวมทั้งระบบนะครับก็จะพยายามให้เป็นของขวัญปีใหม่กับพี่น้องประชาชนครับนะครับเป้าหมายผมตั้งใจว่าต้องลดไม่ไม่น้อยกว่าถังของดีเซลอ่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องหารือกับกระทรวงการคลังเขาต่อไปด้วยนะครับว่าเขาจะสามารถช่วยรับภาระได้เท่าไหร่เราจะพูดไปล่วงหน้าไม่ได้เราอาจจะเป้าหมายไม่เป็นอย่างนั้นอ่ะแต่ว่าเราจะได้ตามนั้นหรือเปล่ายังตอบไม่ได้ชัดเจนนะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้รัฐมนตรีพลังงานเนี่ย เมื่อสักครู่ประเด็นสำคัญคือ เปิดเผยว่าที่ครม.ยังไม่เห็นชอบเนี่ยก็เป็นไปตามที่รัฐมนตรีเนี่ย ให้คำเห็นความเห็นเพิ่มเติม
ค่ะ
ว่าต้องการให้มีแนวทางเพิ่มเติม
อา
นะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวทำรายละเอียดเพิ่ม
ช่วยทั้งระบบไม่ได้ไปเฉพาะเจาะจงเฉพาะกลุ่มเท่านั้น
อ่า แล้วก็ประเด็นเรื่องโครงสร้างราคาน้ำมันเนี่ยก็ให้คณะทำงานเนี่ยไปดำเนินการ รวมไปถึงเรื่องค่าการตลาดนะที่ประกาศเอาไว้ว่ามันต้องไม่เกินสองบาทเนี่ยนะ
ค่ะ
ตั้งคณะทำงานตรวจสอบอย่างเป็นทางการแล้วทีนี้คือหลังจากที่พยายามฟังคำชี้แจง
อืม
ขอข้อมูลนะ
ค่ะ
คือฟังกันแล้วเนี่ยอ้างว่าเป็นความลับทางการค้า
อา
ความลับทางการค้าใช่ไหมตั้งกรรมการตรวจสอบเลยทีนี้ไปฟังจากปากรัฐมนตรี
ค่ะ
ผมกำลังตั้งคณะกรรมการมา ทำการตรวจสอบเรื่องนี้เป็นทางการเรียบร้อยแล้วครับ คุยไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าให้ข้อมูลมาเขาก็บอกว่าเป็นความลับทางการค้า นะเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนั้นเราก็ตั้งคณะกรรมการมาศึกษาอย่างจริงจังเอาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาให้คำตอบเลยนะครับแล้วเราก็ต้องถือของเราเป็นทางการถ้าเขาไม่ให้ก็ต้องเอาของราชการเป็นหลักถูกไหมครับ เมื่อให้โอกาสมาชี้แจงมาทำความเข้าใจเอาตัวเลขมาไม่มาไม่มาก็ช่วยไม่ได้ ครับ โครงสร้างเนี่ยมันมีตั้งแต่ราคาหน้าโรงกลั่นซึ่งราคาหน้าโรงกลั่นเนี่ยมันคือราคาที่บวก เขาเรียกว่าค่าการกลั่นแต่ผมไม่อยากใช้คำนี้เลย เพราะพอพูดคำว่าค่าการกลั่นเนี่ย มันเหมือนกับค่าใช้จ่ายในการกลั่นแต่จริงๆไม่ใช่ค่าการกลั่นมันหมายถึงกำไรเบื้องต้นแล้ว ส่วนค่าใช้จ่ายในการกลั่นมันไปอยู่ในงบดำเนินงาน อันนี้ก็เป็นอีกคำหนึ่งที่ผมบอกเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องของกระทรวงว่าเปลี่ยนคำได้ไหม เพราะถ้าไปใช้คำว่าค่าการกลั่นเนี่ยคนทั่วไปก็ไปนึกว่าเป็นค่าใช้จ่ายไม่ใช่มันคือกำไรอยู่แล้ว นะครับ อืม มีอะไรไหมครับ
อันนี้รัฐมนตรีพลังงานนะฮะก็ทั้งระบบนะเบนซิน
อืม ค่ะ ค่ะ
นะ ก็จะไปดูโครงสร้างราคาด้วยนะ รอดูว่าจะมีผล สัมฤทธิ์เมื่อไหร่ เพราะว่าเป็นเรื่องที่กระทบกับ คนที่ใช้น้ำมันทั้งระบบ
ค่ะ โดยเฉพาะเบนซินนี่หลังแอ่นเลยนะ
นะ ต้นทุนชีวิตใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ในการเดินทาง
ใช่ค่ะ
นะ ส่วนที่ลดเมื่อวานนี้ก็คือราคารถไฟฟ้าสายสีแดงสายสีม่วงนะฮะ อันนั้นนะเป็นไปตามข้อเสนอของกระทรวงคมนาคมก็คือคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเมื่อวานนี้เสนอครม.ครม.มีมติอนุมัติก็มีผลเลย
ในช่วงบ่ายค่ะ
แล้วก็ไปโชว์การนั่งเลยฮะ
เออ
นี่ล่าสุดใน TikTok ของ เอฟ ซี คุณสุริยะฮะ นี่ตัดต่อมาให้เสร็จสรรพเลย
ค่ะ
เพราะถือได้ว่าเป็น ผลงานแล้วนะเนี่ยทำตามนโยบายที่หาเสียงกันไปแล้ว
<chuckles>
เดี๋ยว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  ยี่สิบบาท
เออ
เปลี่ยนสายยังต้องเสียยี่สิบเลย
ไม่ตรงปกอีกแล้วอะ
แล้วอันนี้คือ ยังไม่ได้ชี้แจงเลยนะว่า
ค่ะ
รัฐเนี่ยจะต้องเอาเงินไปชดเชยให้เท่าไหร่
อุดหนุน อืม
ต้องชดเชยอยู่แล้ว
ค่ะ
นะ สายหนึ่งที่ไม่ชดเชยก็คือเขาก็จะไม่ส่งเงินที่เคยส่งเข้าหลวง หักไปอ่ะหักไปตาม
เออ ๆ
มูลค่านะรายได้ที่ลดลงฮะ
ค่ะ อืม
คือมันเป็นสายที่อยู่ในการดูแลของรัฐอยู่แล้วไงดรสามารถเนี่ยถึงบอกไง
ค่ะ
จริงๆเนี่ยเริ่มตั้งแต่หนึ่งตุลาเลย ไม่ต้องมารอถึงสิบหกด้วยซ้ำ
ไม่ต้องรอจนถึงกลางเดือนเนาะ
นะ
ค่ะ
ส่วนสายอื่นๆสิทีนี้ที่เป็นประเด็นรวมถึงการเชื่อมต่อนี่อย่าโชว์ฝีมือ
ค่ะ
ว่าไปเจรจากับเอกชนได้ไหมจะเอาอะไรไปเจรจา
อืม ค่ะ
นะเพราะว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ยใครก็ทำได้ นะอันนี้ต้องรอพิสูจน์ฝีมือท่านสุริยะนะ
ค่ะ
เออแล้วอย่าลืมท่านสุริยะไปดูในสนามบินสุวรรณภูมิหน่อยไอ้ระบบขนกระเป๋าอะนะมันมีปัญหา
อืม
อะไรอยู่นะนะช่วยไปดูนิดนึงนะอันนี้คือ
ค่ะ
ผลงานของรัฐมนตรีสุริยะเมื่อวานนะก็ก็ยังดีอ่ะ คนที่ได้ใช้ก็ได้ใช้ประโยชน์นะ
เออ รฟม. แล้วก็รฟท.นะ
แต่ทำตลอดไปไม่ได้เพราะนี่ก็ถึงพฤศจิกาปีหกเจ็ดเพราะมันคือการเข้าไปแทรกแซงการกำหนดราคา
ค่ะ อืม
แล้วมันขาดทุนนะแม้ว่าจำนวนผู้โดยสารเพิ่มขึ้นนะแต่โดยรวมก็คือรายได้ก็จะลดลง
อืม ค่าโดยสารลดลงไง
ค่าโดยสารลดลงแม้ว่าจำนวนผู้โดยสารเยอะขึ้นก็ตามแต่
ค่ะ ค่ะ
นะแต่ว่าเมื่อคูณกันแล้วอะ
อืม
รายได้รวมมันลดลงและไอ้ส่วนที่ลดนั่นแหละ
ค่ะ
เขาจะไปวางบิลกับใครโลกนี้ไม่มีอะไรฟรี
อืม
รัฐบาลครับเนี่ยช่วย ดูแลหรือไม่ก็ไอ้เงินที่เคยส่งรัฐบาลนะ
เออ ๆๆ
ขอไม่หักขอหักตามนี้นะไม่ส่งนะ
ๆค่ะไม่ส่ง
อันนี้สีแดงกับสีม่วงนะ
ค่ะ
ส่วนสายสีเขียวฮะเมื่อวานนี้สำนักข่าวอิสรารายงานกทมชงพฤศจิกายนหกหก
อืม เดือนหน้า
เก็บค่าโดยสารสายสีเขียว
ค่ะ
ความหมายก็คือส่วนต่อขยาย
ค่ะ
นะ แบริ่ง เคหะ หมอชิดคูคต
ค่ะ
ที่วิ่งฟรีอยู่ถึงวันนี้
อา
นะที่เอกชน บี ที เอส เขาก็ยังไม่ได้เงินเลยนะค่าจ้างเดินรถส่วนต่อขยายนี่นะแต่ประชาชนอย่างเราเนี่ยนั่งฟรีอยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะเริ่มเก็บตังค์ตามข้อเสนอก็คือสิบห้าบาทกทมเสนอเก็บค่าโดยสารส่วนต่อขยายสิบห้าบาท แหล่งข่าวของสำนักข่าวอิสราเปิดเผยว่าช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ นะ อ่าส่วนต่อขยายหลังจากที่นั่งฟรีมา
อืม ค่ะ
นะ
คือประชาชนส่วนใหญ่พร้อมจ่ายอยู่แล้วนะ เพราะรู้ว่าเอกชนเนี่ยแบกรับภาระไปเท่าไหร่เนี่ยนะคะแต่พอสิบห้า
ครับ
บาทนี่มันก็ยังไม่เพียงพอนะพี่เนาะ
คือประเด็นสำคัญก็คือ
ค่ะ
เอ่อเงินที่จะไปใช้หนี้เอกชนเนี่ย
อืม
นะตอนนี้มันทะลุขึ้นไป หกหมื่น เจ็ดหมื่น ล้านน่ะ
ดอกเบี้ยขึ้น
นะ
เดินตลอด
เอ่อแล้วตรงเนี้ยที่ต้องรีบเจรจากับเอกชนเพื่อให้หยุดนะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่ให้หยุดเดินนะให้หยุด จำนวนเงินดอกเบี้ยไหลอย่างเงี้ยเจรจากันให้เรียบร้อย
เออ ค่ะ
แล้วก็ ล่าสุดทางกทมก็บอกพร้อมจ่ายแล้วนะแต่เดี๋ยวจะเสนอที่รัฐบาลก่อนว่าเอาเงินรัฐบาลได้ไหมมันก็วนไปลูปเดิมนะ
ค่ะ
ในขณะที่เอกชนเดินรถอยู่ทุกวัน
ใช่
นะแล้วจะเก็บสิบห้าบาทเนี่ยเดือนพฤศจิกา
อืม
แล้วสิบห้าบาทเนี่ยก็จะเป็นรายได้เข้ากทมนะ
ค่ะ
กทมเนี่ยจะเอาไปจ่ายให้เอกชนเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งมันคนละเรื่องกัน
เออ
สำคัญคือกทมต้องชัดเจนว่าต้องจ่ายให้เอกชนเพราะเอกชนเขาเดินรถอยู่
ค่ะ ต้องใช้หนี้เขา
ไม่อย่างนั้นถ้าเขาหยุดมาเมื่อไหร่เนี่ย พังทันทีส่วนต่อขยายที่เดินรถกันอยู่ในวันนี้
ค่ะ
มันจะเป็นปัญหาตามมานะอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวเรื่องรถไฟฟ้าในกทม
ค่ะ
นะส่วนเรื่องของแรงงานไทยที่กลับมาจากอิสราเอลเมื่อวานนี้ฮะไปดูบรรยากาศนิดนึง ที่ท่าอากาศยานนานาชาติอุบล นะเดินทางไปถึงที่อุบลเรียบร้อยหลังจากกลับมาเมืองไทย
ค่ะ
ก็เดินทางกลับไปที่อุบล
อืม
นะ
ค่ะ
นี่อันนี้คือตอนไปถึงอุบลนะ
ญาติพี่น้อง ก็มารอเฝ้ารับนะคะ
อันนี้ที่อุบลเนี่ยซึ่งภาคอีสานเนี่ยเป็นภาคที่มีพี่น้องแรงงานไทยไปใช้แรงงานจำนวนมาก
ค่ะ
พ่อแม่เนี่ย คล้องสร้อยพร้อมพระสมเด็จรับขวัญให้ลูกเลย
อา ก็คือนายธนาชัย จันทร์สมุทร อายุ สามสิบสอง ปีค่ะ แรงงานไทยที่ไปทำงานที่อิสราเอลค่ะ
นี่
ซึ่งเป็นชาวศรีสะเกษนะ
ครับ
อืม
วันก่อนเนี่ยเราเอาภาพมาดูนะ
ค่ะ
พ่อเนี่ย เอาด้ายสายสิญจน์นะ
อา
นะมาผูกข้อมือให้ลูกที่สนามบินสุวรรณภูมิเลยนะ
เรียกขวัญ เรียกขวัญ
อันนี้ของสร้อยพร้อมพระเลยนะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ช่วงค่ำประมาณสามทุ่มที่สนามบินสุวรรณภูมิ แรงงานไทยในอิสราเอลเนี่ยมาอีกล็อตหนึ่งสองร้อยห้าสิบคน
พ่อกับแม่ตัดให้
สายการบินของอิสราเอลเองนะฮะ
ค่ะ
ไอ้ตอนสองของสร้อยที่อุบล
อา อา อันนี้ที่อุบล
อันนี้ที่อุบล
ค่ะ
นี่ ก้มกราบเลยนะโอ้ยมาเนอขวัญเอ้ย
ค่ะ
นี่
ผ่านศึกสงครามมาได้เป็นบุญเหรอลูกเอ้ย
อ่า
อื้อฮือ
ผูกข้อมือด้วยเห็นไหม
ค่ะ
คือได้สายสิญจน์ผูกจากพ่อแม่เนี่ยคือสุดๆแล้ว
ค่ะ
นะฮะ อ้าวส่วนที่สนามบินสุวรรณภูมิเมื่อคืน แรงงานไทยเนี่ยกลับมาเป็นเที่ยวบินนะพิเศษของสายการบินอิสราเอลนะฮะ มีแพทย์หญิงเพชรดาวโต๊ะมีนาที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงอุดมศึกษาฮะ นะเปิดเผยว่ารัฐมนตรี ก็ได้มีการมอบหมายนะน้องๆมาจากมหาวิทยาลัยนราธิวาสนะแล้วก็มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครเดินทางกลับมาจาก อิสราเอลมาถึงไทย
ค่ะ
ก็ได้มีการประสานก่อนหน้านี้จนกระทั่งเดินทางกลับมาเนี่ยนะก็เลยมารับฮะเป็นนักเรียน
อืม
ทุน นะที่ไปเรียนอยู่ที่โน่นนะ แล้วก็มีอีกจำนวนหนึ่งนะที่ยังอยู่ที่โน่นนะฮะ
ค่ะ
นะก็มีการติดตามอยู่นักเรียนทุนจากรัฐบาลเนี่ยจะตามหาตัวง่ายแต่นักเรียนทุนส่วนตัวเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในระบบก็พยายามตามข้อมูลตลอดฮะ
อืม ค่ะ
นะอันนี้เป็นการประสานของทางกระทรวงอุดมศึกษานะเมื่อวานนี้ฮะ
ค่ะ
คุณสุภมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีก็ได้มอบหมายฮะ นะให้มีการประสานเพราะว่ามีการแจ้งความประสงค์จะกลับไทยบางส่วน
ค่ะ
ส่วนแรงงานเมื่อวานนี้นะ กระทรวงแรงงานรัฐมนตรีแรงงานเนี่ยได้มอบหมายฮะให้ทางกระทรวงแรงงานเตรียมแผนเยียวยาหางานใหม่เพิ่มทักษะ ติดตามสิทธิประโยชน์รวมถึงค่าจ้างค้างจ่าย
อืม
ให้กับแรงงานที่เดินทางกลับฮะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีแรงงาน มอบให้ปลัดกระทรวงแรงงานคุณไพโรจน์นะหนึ่งเรื่องเยียวยา มาถึงไทยทันที หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตามสิทธิประโยชน์เงินสงเคราะห์ สองหางานใหม่ทั้งในและต่างประเทศ นะระหว่างที่อยู่เมืองไทยนะรวมไปถึงในต่างประเทศถ้าจะไปทำที่อื่นสามทักษะฝีมือรองรับอาชีพใหม่ นะก็มีสำนักพัฒนาฝีมือแรงงานอยู่ทั่วประเทศ แล้วก็ดูแลสิทธิประโยชน์ค่าจ้างค้างจ่ายทีนี้ นายจ้างที่ค้างจ่ายที่เราเดินทางกลับมาฉุกเฉินเนี่ย ก็จะตามให้ด้วย
ค่ะ
นะอันนี้ก็คือมาตรการของกระทรวงแรงงาน ก็เปิดครบเลยนะ สี่แผนใช่ไหม ส่วนเมื่อวานนี้หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยรองนายกรัฐมนตรีมหาดไทย เมื่อวานนี้ต้อนรับข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาตินายฟิลิปโปกรันดีนะ ก็เข้าร่วมแสดงความยินดีฮะและได้มีการขอบคุณรัฐบาลไทยนะ ที่ดูแลผู้หนีภัยสู้รบนะไม่ใช่เคสอิสราเอลนะฮะแต่เป็นที่หนีมาจากเมียนมานะเขาก็ขอบคุณประเทศไทย
ค่ะ
อันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยบิ๊กหนู
ค่ะ
นะนี่